สวัสดีครับผม พ้อกันคือเก่าครับนี่กับบ่าวเมืองศรี V สอง ครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ บ่าวเมืองศรี V สอง ก็สิพามาเบิ่งรถไถฟอร์ดคือเก่าครับนี่ เพราะว่าช่วงนี้มันบ่มีงานครับก็เลย จอดไว้ประมาณเป็นเดือนแล้วครับนี่ เป็นเดือนกว่าๆแล้วครับนี่ เดี๋ยว สิทำความสะอาดครับมื้อนี้ เดี๋ยวเสร็จพ่อใหญ่นายเรา สตาร์ทแล้วก็เดินหน้าออกไปจักหน่อยครับนี่บ่ฮู้ว่าสิสตาร์ทได้หรือเปล่าครับนี่ เพราะว่าหลัง โอ้ หลังจากเฮามาเฮ็ดงานแล้วก็มันสิโอ้เป็นเดือนเดือนกว่าๆเด้ครับนี่
ครับ
เดือน
ไม่มีการ
ประมาณเดือนกว่าๆแล้วครับนี่ เบิ่งใบมีดจนขึ้นสนิมครับนี่
ใครเป็นว่าจอดในหญ้านี่คือหญ้าสิขึ้นครับ
อืม
อันนี้มันมีปูนมี ผมมีเงาแน่
ไป เดี๋ยวสิลองสตาร์ทเบิ่งครับนี่ เดี๋ยวมารอลุ้นกันเบิ่งครับว่ามันสิสตาร์ทติดบ่ครับนี่ มันสิจึ้งเดียวบ่ครับนี่ คันถ้าปกติคัน
ขายหนาเด้อพอเอ้ย
ถ้า คันถ้าปกติคันจอดโดนมันจะสสตาร์ทยากได้เขาว่าเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเฮามารอลุ้นกันเบิ่งครับนี่ เดี๋ยวให้พ่อใหญ่นายสตาร์ทให้เบิ่งเลยครับนี่ เดี๋ยวสิทดลองระบบหางให้เบิ่งนำครับนี่ ว่าหางมันสิลั่นบ่ครับนี่
โอมเพียง
เอาเลยครับ เอาพร้อม เอ้ย สตาร์ทจึ้งเดียวเลยครับพี่น้องเอ้ยเอ้ย เสียงก็ยังหาวคือเก่าครับนี่ สตาร์ทจึ้งเดียวเลยครับพี่น้อง นี่ครับระบบหางเพิ่นครับนี่ ใส่ผานสามเรียบร้อยครับพี่น้อง เดี๋ยวสิออกไปทำความสะอาดครับนี่ เอ้ยเบิ่งที่ละครับมองจอดขี้ดินเต็มเลยครับนี่ โอเคเลยครับ มา เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันเบิ่งครับนี่ ว่าหางเพิ่นสิลั่นบ่ครับนี่ หลังจากพ่อใหญ่นายดับเครื่องแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันเบิ่งเลยครับนี่ ว่าหางสิลั่นบ่ครับ ไปเลยดับเครื่องแล้ว เอ้ย
ลูกปืนจากควันนี่นะ อ๋อมันมันบ่ทันได้หมุนตัวนี้เข้านะ
แม่นครับ อืม เนี่ยมันบ่ได้ใช้งานเนาะ
แม่นแม่น อันนี้เป็นการเช็คมึงนะครับตั้งแต่มาเช็คมึงนะครับ
ยังบ่ทันได้
โอ้ยมึงน้ำไหลจากจากยัง นะครับ
ลูกปืนมันกิ่วบ่ บ่บ่เป็นหยังเดี๋ยวมื้อใดว่างๆจั่งค่อยเปลี่ยนใหม่ก็ได้
แม่นแม่นแม่น
เดี๋ยวจั่งค่อยเปลี่ยนใหม่ครับ
ปกติมันจะแน่นเนาะ
แม่นแม่นปกติแน่นปึกเลยล่ะ
มันต้อง อ่าปรับน็อตไอ้ ใช่
แม่นครับมันต้องหมุนเข้าไปอีก
แม่มันต้องหมุนเขามาอีกไอ้เขาเอิ้นว่านี่เนาะนี่นี่
แม่นครับ
ปรับลูกปืนเขาไอ้ปรับไอ้ นี่ละ
เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิได้มาทำความสะอาดครับนี่ของรถไถฟอร์ดเฮาแล้วครับนี่ มา หลังจากดับเครื่องแล้วเป็นไงครับโอ้อยู่คิงนิ่งเลย
นี่แหละ นิดหน่อยเนาะ
เป็นไง นิดหน่อยครับนิดหน่อย
โอเคละ
ครับ
จำนี่ก็ถือว่าโอเคเนาะ
ครับผมสามีก็ถือว่าโอเคนะครับพี่น้อง <coughs> ส่ำนี้ก็ถือว่าผ่านอยู่ได้ครับ เพราะว่ารถเฮาก็ มาใช้งานแล้วเนาะ
แม่น
มันบ่แม่นว่าของใหม่เนาะ
ถือว่าโอเคเนาะ
ถือว่าโอเคครับ โอ้ยมาลุยงานจนได้เงินหลายแล้วครับนี่
ผู้ที่เป็นของใจเรื่องเกียร์โลเกียร์ให้ก็คือสิ หายของใจไปด้วยกันแน่นมั่งเนาะครับเนาะ
ก็ สิ หายข้องใจแน่ล่ะเพราะว่าสาธิตให้เบิ่งอยู่เรื่อยแล้วครับ
คันแนะนำผิดแนะนำถือกันได้กะ แฟนคลับเฮากะ กะจังคอมเมนต์บอกกันกันเลยนะครับเด้อ
จัง แม่นครับ
ว่าพ่อใหญ่นายเองกะ ก็ ก็คิดว่าประมาณนี้นะ
เพราะว่าท่านอาจารย์เพิ่นก็ได้บอกไว้จังซี่นะครับ
ครับ
อาจารย์ พุ่นละจากร้อยเอ็ดครับ จุลชาติ เพิ่นก็ได้แนะนำไว้ถ้าบ่ใส่ เจียไฮเจียใหญ่ไว้มันก็ใส่โลเลยมันก็บ่ทำงานครับ
บ่ครับบ่
มันต้องประกอบกันไปนำครับ
นี่นะครับสิได้ให้พ่อใหญ่ใบมาเปลี่ยนระบบนี่ให้มึงก็ได้ครับเด้อ
สิเปลี่ยนใหม่เบิดเลยครับลูกปืนนี่
ครับ
ถ้าอยากให้ดีนี่เปลี่ยนใหม่เบิดเลยเลยนี่
แม่น
ถ้าเปลี่ยนใหม่นี่โอ้ยแน่นตึกเลยล่ะครับบัดนี้
มากะสิลูกปืนก็สิมีตลับตลับเดียวเนาะ
สองหัวท้าย
สองหัวถ่ายเนาะ
แม่น
ก็สิคือนี่ล่ะสองหัวถ่ายก็ อันนี้ก็พันพันพัน ประมาณสามพันเนาะ
เอ่อ มันของเทียมมันสองร้อยกว่าบาทแต่ว่าถ้าของแท้มันก็ประมาณสี่ร้อยกว่าล่ะ
บ่เทียมดอกเอาแท้โหลด
เออเอาแท้เลย
ฟาดต่อมันปื๊ดโหลดต่อดี
แม่น
เพราะอันนี้ก็สิได้เช็คระบบแล้วครับสิเช็คระบบหางสามบ่สิได้ไปลุย
ลุยงานหม้องต่อหลายๆล่ะ
แมนครับแต่ว่าก็ขอขอบคุณคอมเมนต์ของแฟนคลับที่เพิ่นบอกว่า อ่า
ใส่รถผิดประเภทบ่ หรือว่า
สงสารรถนะครับ
อืม
ก็โดยความว่าก็สิเฮ็ดด้วยความระมัดระวังนะครับเนาะ ก็สงสารอยู่ครับแต่ว่าก็
แม่นครับ
คือว่าเนาะครับเนาะก็ คือว่า สิค่อยๆระมัดระวังบ่ให้มันเป็น รุนแรงต่อรถเนาะครับเนาะ
แม่น
ผมก็
เราก็คอยเบิ่งเอานี่แหละ
ครับค่อยๆเฮ็ดค่อยๆทำเอากับมัน สิช้าแน่ก็สร้างมันเนาะครับเนาะ ก็สิ
คัน
มันสิถอยเฮ็ดโจจ้าโจจ้า ก็จะเฮ็ดให้เบิ่งได้อยู่ครับแต่ว่ามันแห่ง เราก็มาย่างเนาะครับเนาะ
แม่น
คันจิ้มเข้าไปนี่นะครับเนาะ
อย่าลืมนะครับเส้นละหมื่นห้าพันเด้อครับ
เสร็จละหมื่นหาทั้ง
<laughs> อย่าลืมนะครับ
คันแตกกลางป่านี่อุ้ยเป็นเรื่องไงนะครับรถใหญ่นี่
เออ งาน งานงานเข้าทันทีเลยเดะนี่
ครับ ก็สิว่าโอ้ย บดออกมายังแต่เป็น
อืม
มันก็อันตรายครับก็ต้องต้องต้องค่อยๆระมัดระวังเฮ็ดนะครับเด้อแฟนคลับเฮา
เดี๋ยวก็ เฮ็ดไปเรื่อยๆ
บ่ว่าแต่รถ น้อยรถใหญ่นะครับเด้อในการทำงานให้ก็ให้มีความระมัดระวังนำกัน
เพราะว่าเราเหมาแล้วเราบ่ต้องฟ้าว
แม่นว่า สิ่งของที่เฮาซื้อมา เฮ็ดงานรับจ้างนี่มันบ่แม่นราคาว่า หมื่นสองหมื่นนะครับมันเป็นราคาทั้งทั้งอุปกรณ์เฮาซื้อมาเสริม ทั้งตู้รถ ราคาเป็น มูลค่าหลายเลยครับในการเฮ็ดไอ้เครื่องมือเฮ็ดการเกษตรนี่
สิว่าหยังแต่ยางเนาะตั้งแต่หลังคาถูกๆยังระวังจนว่าน่ะ <laughs> อีหลีเด้อครับพี่น้องน่ะ
ลางคันผมเห็นเพิ่นออกมาผมเข้าใจอยู่ครับว่าเป็นรถใช้งานแต่เฮาต้อง
อืม
ต้องระมัดระวังนะครับสิ่งของในรถนี่
ฮ้วยค่อยเฮ็ดค่อยหยังขนาดเบิ่งหม้องเบิ่งไม้ยังบอกพ่อใหญ่ใบ้เด้ว่า เจ้าเบิ่งไม้เด้มันสิซัวหลังคาบางเทื่อฮอดตีตาเลาก็มี
แม่นครับ
<laughs> ไม้มันหลายแนวรถมาทำงานเนาะมันบ่แม่นว่า
คือ บ่แม่นรถใหญ่เฮ็ดได้เฮ็ดเอาได้ครับ ถ้าคนมีสมองในการเฮ็ดงานนะครับบ่ว่าจะเป็นรถอ่าอะไรตั้งแต่คูโบต้าสามสิบหกจนฮอด
อืม
ร้อยแรงก็สร้างนะครับเด้อครับบ่ว่าจะเป็นยี่ห้อจอห์นเดียร์ยี่ห้อใดๆค่ายใดๆก็สร้างนะครับเนาะ
ใหญ่สุดใหญ่สุดเลย
มันอยู่ในสมองของคนเฮ็ดงานนะครับ
อืมแม่นครับถูกต้องแล้ว
รถน้อยก็สามารถล้มรถต้นไม้ใหญ่ได้
แม่น
บ่แม่นว่าโอ้ยใหญ่ก็ยังล้มบ่ได้ก็ยังมีเลยครับ
มีคือกันครับ
รถใหญ่ล้มต้นไม้ใหญ่ก็ยังล้มยากเลยครับลางคัน
มันแล้วแต่คนเนาะ
ครับมันอยู่ในหัวใจว่าสิปั๊มเอาอย่างเดียวบ่ได้เด้อครับ มันต้องใส่สมองในการทำงานนำรถน้อยก็เป็นกำลังใจให้นำครับเด้อผู้ใดมีรถน้อยก็อย่าน้อยใจเด้อครับ
นะ
สู้ๆในกันครับผม
ถือว่าเช็กระบบหางก็ถือว่าโอเคเด้อครับ เพราะว่ารถเราก็ใช้งานอยู่เป็นปีแล้วเนาะ
ครับให้มีงานนำกันนะครับเด้อผู้ใดรถน้อยรถหยังก็อย่าไปน้อยใจ
ก็ถือว่าโอเค
ผมรถใหญ่ผมก็หนักใจกันนะครับยามซ่อมยามเฮ็ดมานี่ <laughs> ยามติดลมนะครับเด้อ
ไปเบิ่งงานมาหลายหม้องแล้วแต่ว่าช่วงนี้มันฝนตกครับ
แม่น
มันขี้ดินมันหล่ม
ครับ
พายุเข้าก็เลยบ่ทันได้ออกงานเลยครับช่วงนี้
ตอนนี้พายุไอ้เนี่ยก็
เห็นบ่มืดมาลิ่นๆมาอีกแล้วครับนี่
พายุยังเป็นอีโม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 เนี่ย
มาเดี๋ยวสิให้พ่อใหญ่นายเพิ่นทำความสะอาดกันครับนี่
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกบอกบอกแฟนคลับอีกอย่างหนึ่งเด้อ
ว่าว่าว่า
นี่นี่นี่ครับดินที่อยู่ในซอกแบบนี้เด้อ
อืม
นี่นี่นี่
อืม
อาคันเฮาเฮ็ดงานมาแล้วรถอยู่ให้ให้อยู่ในระบบโฮม
ครับ
มึงครับนี่ ระบบตัวล็อกรถจังซี่ผมสิบ่มีดินนะครับนี่
อื
นี่
ม
ซีนมันสิเฮ็ดให้ซีนระบบเผานี่เสียง่าย
เราก็
แล้วก็
สีดน้ำสีดหยังใส่อยู่เรื่อยๆเนาะ
นี่นี่นี่บางเสียกล่องไม้เพิ่นมึงนี่
โอ้
มันจะเป็นดินจังซี่มันสิเฮ็ดให้ขาบนไอ้บางคนมันนี่ผูได้เด้อครับเด้อ
เออแม่นๆๆๆๆ เนี่ยมันเป็นเบ้าอยู่เนาะ
แม่น
นี่ๆๆครับพี่น้อง
บางคนก็บ่สนใจเด้อครับเฮ็ดงานมาแล้วบ่ล้างบ่หยังเลย
เนี่ยมันเป็นเบ้าเป็นหยังมันก็ขี้ดินมันก็สิโอบอยู่หั้นแม่นครับ
ดินมันก็ไปอ้นอยู่หั่นครับ บัดนี้มันสิกัดนี่ครับนี่นี่
อืม
ที่ว่ามาเมืองนี่บ่าวเมืองศรีที่ว่าเพิ่นเอาเหล็กบองอ้อยเสริมไว้เพิ่นหยังว่ามันจะผู
อืม
แรกก็แรงสั่นสะเทือนของรถนี่มันแรงนะครับนี่
แม่น
แน่นแรงก็แรงครับมันสะเทือนแห้ง
ก็เลยสิมาสีดขี้ดินขี้ดอซะก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงสีออกนึง
โอ้ ตั้งแต่ซื้อมาก็บ่ทันได้ซ่อมหยังเลยครับ รถคันนี้ก็ถือว่าผ่านเด้อครับเด้อ ระบบหางหรือว่าสิเป็นเกียร์ หรือว่าคาดอิหยังก็ก็ช่างครับต่างๆอยู่ในรถนี่ถือว่าผ่านอยู่ดอกครับบ่ทันได้ซ่อมบ่ทันได้เฮ็ดเลยครับนี่
เวลาสีดน้ำทางออกเลยครับนี่
อืม
มันเบาเมื่อกี้ไปมุงตะบุญอยู่
นี่ๆอู้ย
มันบ่แม่นดินน้อยนะครับผมล้างนี่คือว่าดินกองอยู่พูนครับนี่
แม่นๆๆๆๆ ปื๊ดพี่น้องเอ้ย
ดินหลายครับดินมันจะอ่อนอยู่นี่ครับ
อ
ยามเฮ็ดงานเบิดงานแล้วก็ล้างไว้เด้อครับเด้อรถ
ืม โอ้ ขี้ดินขี้ดินว่าแม่นได้คุหนึ่งครับอยู่หั่น ว่าแม่นได้คุหนึ่งอีหลีแล้วครับนี่ อือ
ย่ำอยากได้กับย่ำบ่อยากได้ดิต่างกันแฮงเด้อครับผู้มีรถนี่
เออมันต่างกันเนาะ
ผู้บ่มีก็อยากได้อยากได้
บางคนก็มาจอดทิ้งไว้ซื่อก็มีเว้ย
ผู้คนใดแล้วก็บ่เขาห่มเขาเงาเนาะ
เออแม่น ก็ลัก
จอด
เออขี้ดินว่าแม่นได้ครึ่งคุ ข้างนี้ว่าแม่นได้อือ
ฝุ่นมันไหลลงใส่หลอไปยัง
อือ
บ่บ่แม่นว่า บ่ดูแลเอาเลยที่บ่ได้นะครับรถนี่มันของ แนมเหล็กกับสนิมเนาะ
แม่นครับ ขี้ดินออกภายในก็ห้วยสนิมขึ้นโลดแล้วครับพี่น้องเอ้ย
ครับ บ่จะเป็นรถหยังก็สร้างครับนี่เป็นเหล็ก สนิมกินเบิดครับ
อู้เข้าท่าครับบาดล้างมันก็ ห่วย เบิ่งมันก็ดูดีขึ้นแล้วครับพี่น้องเอ้ย
เอาก็เช็คระบบ เจ้าระบบของเจ้าระบี้ไว้
ครับก็เบิ่งเบิ่งเบิ่งไว้เรื่อยๆแหล้วครับ
อย่าให้มัน แม่นครับ
เบิ่งไว้เรื่อยๆ
เขาก็ว่าพญานาคคือหลังรถดูแท้ ล่างย่ำได้กับหมานย่ำนั่นครับ
เอ้ย
มาย่ำแรงปุ๊บมีคนยังมาหาโดดปั๊บโดดนี่ล่างซ้ำนี่ก็ยังสิ บัวแน่ได้ครับนี่ ไปหลากคู่บัวตาขึ้นจากลมให้แน่สิว่าได้บัดนี้ โอ้ย แต่ว่าพญานาคอยากบอกแฟนคลับเนาะ ระวังสลิงกับโซ่นี่อยากให้ใส่โซ่นะครับเด้อ
อืม
มันสิบ่บาดมือเฮา
แม่นครับ
มันสิบ่มีเสียนบาดมือเฮานะ โซ่ก็ต้องโซ่แบบขนาดนี้นะครับขนาดใหญ่แน่
เออ บัดล้างเขามันก็อ่องต่องโลดแหล้วครับพี่น้องเอ้ย
อันสลิงเนี่ยเฮาหลุดไปนี่อยากบาดมือโลด
เอ้ย
พญานาคเคยไปล้างรถกระบะนะเอ้ย
ถ้าบ่นี่ดีก็เสียนปักมือเลยแหละปั๊บโลดแหล้วครับ
ไม่คิดคิดตัวนี่ว่าใส่ใส่โซ่นี่ว่าซั่น ท่านสิสิบ่เจ็บบ่ปวดก็บ่เจ็บปวดยอดอัน ลวดสลิงมันปวดแห้งนะครับ
เอ้ยมีแต่ขี้ดินขี้ดอนครับพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะหลังจากเฮ็ดการเฮ็ดงานมาแล้วก็ เอาน้ำฉีดออกแหน่จักหน่อยก็ดีครับ
นี่ให้มามึงระบบซีนเผาพญานาคเลยดิสิสิบ่ได้บ่บ่มีคำว่า หัวว่าซึมนะครับมันบ่เข้าไป
ซึมเลย อืม
ระบบดินทรายมันจะอันตรายแห้งนะ
บ่ซึมบ่หยังเลย แห้งกิ๊บเลย
ครับฟ้าเราได้เฮ็ดให้อย่างดีนะครับนี่
เอ้ย
บ่แม่นว่า บอกว่าหนาเพิ่นได้ครับนี่ของแท้
อีหลีครับ ไปเบิ่งอู่เพิ่นเลยครับ
บ่แม่นว่าเสียเลยครับนี่
ไปเบิ่งอู่เราเลย อยู่บ้านขี้เหล็กพุ่นล่ะ
ไผบ่เชื่อก็มันไปบ้านอาจารย์
แม่น บ้านอาจารย์เพิ่น
นี่เพ่นนาตะแกรงนี่กะ มานี่ตรงล่างทุกครั้งนะครับ ยกหัวดำขึ้นนี่กะ ล้างทำความสะอาดไว้ครับรถนี่
เอ้ยแต่ละหม่องแต่ละบ่อนมีแต่ขี้ดินครับโอบอยู่
ครับเจ๊ครับนี่
หลังจากเฮ็ดงานมาแล้วแนวบ่ได้ มาเบิ่งครับเนี่ยบัดมาเบิ่งเทื่อหนึ่งโว้ย ขี้ดินโอบอยู่ครับ ก็เลยพากันมาล้างเล่นๆเบิ่งก่อนนี่
แนะนำในการใส่น้ำนะครับเนอกว่า ให้หักให้หวงแหนนะครับเด้อ
น้ำมันนี่ <coughs> โดยเฉลี่ยแล้วมื้อหนึ่งนี่ มื้อละ มื้อละจักลิตรเนาะนี่
ถังนี่บ่ครับ อ่าฟอร์ดตัวนี้ ความจุของน้ำมันตัวนี้อยู่แปดสิบลิตรนะครับเด้อ
แปดสิบลิตร
แปดสิบลิตรครับผมเต็มถัง
แต่ว่ามื้อหนึ่งโดยเฉลี่ยแล้วก็เบิดประมาณห้าสิบลิตรเนาะ ถ้าถ้าถ้าแบบเคียนเบิดมื้อเลย
โอ้เขียนเบิดมือเลยครับมือนั้นตอนนั้นเมาสองหมื่นห้าเนาะ
แม่น
เขียนเบิดมือครับแต่น้ำมันบ่เพิด
น้ำมันน้ำมันเบิดอยู่ประมาณสองถังเนาะแต่ว่าแต่ว่าสองถังนี่ก็บ่บ่แม่นว่าเบิดได้มันก็เหลืออยู่ในถังนี่แหละ
น้ำ อ่าสองหมื่นห้าน้ำมันเบิดสองถังครับ ตีไปเลย
ต่อมื้อ
สองหมื่นนั่นเบิดอ่า สองถัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมือนั่นเติมพันหามันเต็ม ถ้าเต็มกว่านี้มันเฮียครับนี่
อืม
ต้องเอาผ้ามามัดมาเคียนไว้อีกพันหานี่คือว่า กับพันหามันอยู่ประมาณนี้เนาะครับเนาะ
เพราะว่า
ขึ้นพี่
เพราะว่าจอลอนหนึ่งมันได้ยี่สิบห้าลิตรบ่หรือสี่สิบลิตรที่ว่าจอลอนที่เจ้าเอาไปนะ
อ่าแกลลอนนั้นมันอยู่สิบแปดลิตรถึงยี่สิบลิตร
โอ้แสดงว่ามื้อหนึ่งโดยเฉลี่ยแล้วก็ประมาณ
นี่ครับนี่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 
ประมาณสี่ประมาณสี่สิบลิตรซั่นมื้อหนึ่ง
นี่ครับ
อ๋อ
เติมเทละสองแกลลอน
โอ้ประมาณสิ
นี่
สรุปแล้วมื้อหนึ่งตก
มือหนึ่งเติมซ้ำนี่
ตกเฉลี่ยไปแล้วสี่สิบลิตรครับ
นี่นี่ มือหนึ่งเติมซ้ำนี่ครับนี่
ครับ
แต่ว่า มันเป็นแกลลอนของน้ำมันแทรกเตอร์นะครับเนาะ น้ำมันดีเซลแทรกเตอร์ว่าท่าน
มันมันจุได้แค่สิบแปดถึงยี่สิบลิตรแม่นบ่
เอ่อยี่ยี่สิบลิตรครับนี่นี่
โอ้ยี่สิบลิตรแสดงว่าสี่สิบลิตรครับต่อมื้อ
นี่มัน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 บ่งบอกว่ายี่สิบลิตรมันนะ
เออเออเออ
ครับนี่ละเบิดมือตั้งแต่ โมงกว่าๆเนาะ
เขียนเบิดมื้อเลยครับนี่
จนหอดสี่โมงแลง
เบิดนี่ล่ะเบิดสองถังนี่
แม่น
เฉลี่ยแล้วสี่สิบลิตรครับนี่ สี่สิบลิตรต่อมื้อ
อยากที่พ่อใหญ่นายได้ สี่สิบลิตรมันก็สองมือมันก็แปดสิบลิตรเนาะ
แม่น
มันแล้วงานมันแล้วงานมันก็ยังเหลือ
ก็เหลืออีก
มันก็เหลือบัดนี้ ก็เอามาไถนาอีกเนาะ ทั้งไงทั้งยาวนี่
โอ้สุดสุดยอดหลายอยู่ครับหางหางสามเพิ่น
ย่ำพญานายสิจุกจุกทันนะหากว่ามันมันมันบ่มีงานไถเนาะแบบว่าเฮาเฮาเขาบ่ให้ไถจังซี่พญานายก็สิยับขี้เมาไอ้ อ่าต้นนี้ยับมันพี่เนาะพี่
สุดเลยเห็นบ่
สุดเลยเอาไว้ ปาดโพดลงนะ
สำหรับม้างโพ่นอย่างเดียวเลย
แม่น
เขาทาอยู่ซั่น
พี่คนอยู่ภาคใต้แล้วว่าหยับลูกหมากไม่ไอ้จับหยับผานไม่อีกแล้วว่านี่
อืม
เวลาเราล้วงมันจะล้วงได้สุด
เออ
มันจะ แล้วเอาข้างหน้าออกไว้ก่อนก็ได้แล้วว่า
เออ จะ
ระวังสั่น
กระจงไว้สองพ่วงแม่นบ่
แมนคนไต่เราบอกผมว่า
โอ้
เวลาเราไปล้วงจอมปลวกแล้วว่ะ
อืมแม่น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 
เขาเรียกจอมปลวกเนาะ เขาบอกได้ว่าโพ่นคือตาเห่าเด้
ครับ ภาษาบ้านผมนี่ว่าม้างโพ่นล่ะครับ
<laughs> ก็รอจอมปลวกแล้วอ่ะ
แม่นแต่ว่าเว้าเว้าภาษากลางภาษาไทยก็จอมปลวก
แมน
ถือว่าโอเคอยู่ดอกครับพี่น้อง
ล็อกล็อกน็อตให้แน่นแล้วว่ะให้ดีๆแล้วว่ะ
อืม แม่นแม่นแม่น
ถอยขึ้นมาเลยแล้ว ล้วงลงล้วงลงเลย
นำเลย
เหลือไว้สองผานแล้ววะ ข้างหน้านี่เอาออกไปก่อนเดี๋ยวมันจะค่ำนี่
อืมแม่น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 อยู่ เอาแบบมันโล่งไปเลยนะ
แมน ให้มันถอยได้มากที่สุดแล้ววะ
เออ
ก็เลยเออ ฟังแกพูดแล้วก็โอเค
เป็น
พอเพิ่นเฮ็ดล็อกไว้อยู่เนาะ
เป็นข้อที่ อืมเพิ่นก็มีล็อกของเพิ่นอยู่
นี่บ่าวมึงสีมึงก็สิพี่
อืมก็เป็นล็อกไผล็อกมันอยู่ครับนี่
เฮาสิเอามาซ้ำนี้เฮาสิมาซ้ำนี้เอามาตำแหน่งนี้
เห็นบ่ แม่น แม่นได้เบิด
ครับ
แล้วแต่ให้ตกแต่งเอาบัดนี้ ไผมักสไตล์ใดสไตล์ใดก็ว่ากันไป
แต่ว่าผมว่าผานมันอยากใหญ่โพดครับนี่ มันเป็นแบบ
มันใหญ่โพดปะติ
อยากได้เบอร์ยี่สิบ หกดอกมาจากสิพอดีเนาะ
แม่จะไปปีหน้าหรือบ่
ก่อยภาพไปก่อน
เห็นน้ำไหลจอกๆ
เดี๋ยวน้ำท่วมรถไถครับเดี๋ยวปิดน้ำก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวฟังเสียงอีก
โดยเฉลี่ยแล้วก็ ถ้าเฮ็ดเบิดมื้อก็สี่สิบลิตรแล้วครับพี่น้อง ก็ถือว่าโอเคนะ ทำงานแบบโอ้ยสุดๆเลยเด้ครับนี่ บ่แม่นว่า โอ้ยมื้อนั้นพ่อใหญ่ใบ ไล่ดินหยังก็เอ้ย คันเห็นสิบอกว่าโอ้โห ไล่ดินเบิดมื้อเท่าค่ำ จอดแต่ตอนกินข้าวครับพี่น้อง
รวมทั้งน้ำมันเก่านั่นแหละ
เอา มันก็
รวมทั้งน้ำมันที่อยู่ในถังแหละครับ
มันก็สิตกอยู่ประมาณนี้แหละ
ครับสี่สี่สี่สิบลิตรครับผม
เห็นของร้านอยู่บ้านมันก็ว่าจะร้อนใหญ่ก็มันยี่สิบห้าลิตร
อืม
มื้อเบิดมื้อเท่าค่ำเขียนเอาเลยนี่ก็นี่ล่ะก็สิอยู่ประมาณนี้แหละ ก็สิตกอยู่ประมาณห้าสิบลิตร ก็ ก็ประมาณสี่สิบถึงห้าสิบลิตรละต่อมื้อ โอ้สตาร์ทบาดเดียวจึงเลยครับพี่น้อง
แล้ว
ปึ๊บปึ๊บโอ้ย โอเคแล้วครับ เรียบร้อยครับพอดีเลย ระบบใบมีดก็ถือว่าโอเคนะครับ
เอาย่างห้องแน่เนาะครับเนาะกันกันว่า
แม่นะครับ
ปล่อยฝามันลงพื้นเต็มที่
โอเคครับ โอเค ระบบหางเพิ่นก็ ถือว่าผ่านนะครับ โอเคครับ โอเค
คันเร่งนี่ให้ตอบสนองดีเร็วดีอยู่
ว่าแต่ซูน
มันจะสู้
ตาบตับตาบขึ้นเลย
มันจะสู้ตับตับตับโหลด
บ่ได้มีล้อเลยยากเลย
บ่
คันไผมักเร็วคือเพิ่นผู้ใบสิห้วยดันเกียร์สองเลยเลยครับนี่
แต่ว่าเนาะครับเนาะ
ไปแบบแล่นนำบ่ทันเลยตัวเพิ่นนี่เพิ่นเฮ็ด
เพิ่นก็มีสี่เกียร์เดินหน้าเนาะ สี่เกียร์เดินหน้า
แม่นสี่หรือแปด
สี่เกียร์เดินหน้าดิ นี่ เกียร์หลักนี่
อืม
สี่เกียร์เดินหน้า สองเกียร์ถอยหลังบ่
จังหวะเด้อนี่เด้อ
เพราะว่า
เห็นแต่ป๋าเราบอกอยู่จำบ่ได้เด้นี่
คันเว้า คันเว้าก็ว่าเกียร์ถอยเกียร์เดียวน่ะก็มีเกียร์ถอยนั่นล่ะเอาแต่ว่ามันจะ ระวังเดินหน้าแต่ว่าถอยหลังสิเร็วกว่า บ่เชื่อนี่ผู้ใดก็สิมีรถไถฟอร์ดเนาะครับเด้อ
ถอยหลังนี่จวดจวดจวดเลยว่าติ
ถอยหลังมึงเร็วเร็วเร็วกว่าเดินหน้านะครับ ในระบบเทียบใส่กับเกียร์หนึ่งนะ ถอยหลังจะเร็วเป็นพิเศษ
ถอยหลังนี่รีดอย่างเร็ว
ห่วยผมตกใจแล้วครับผมแตะคันเร่งมาห่วยมันก็ไปเร็วเถอะโอ้ยอยู่ตัน
เก็บเก็บโลกบ่ทันแม่นบ่
ห่วยใส่ก็ไปต่างเงื่อนแล้วครับหางนะ
เก็บโลกบ่ทันเลยว่าติ
แม่น มันบ่แม่นว่า ห่วยแต่ว่าถอนตีนไปคาดนั่นท่านโอ้โหโดดห่วยยากว่าซั่น ตั้งคันเร่งสูงกว่านี้แล้วครับเด้อฟอร์ดนี่ปล่อยธรรมดาเลยครับ
เดี๋ยวสักมื้อหนึ่งเดี๋ยวสิมาเปลี่ยนลูกหมากให้เบิ่งครับ
นี่นี่ลูกหมากตัวนี้ครับนี่
เร่งแล้วเร่งแล้ว
นี่สงสัยจะรวมแล้วครับนี่ เพราะว่า พญานายหูแล้วว่ามันบ่อยากไปตามคำสั่งครับตัวนี้
อืม
นี่นี่ ยามโยกไปนี่มันจะว่างว่างว่างหมดนี่ครับนี่
อืม
แต่ลูกหมากมันนี่เปลี่ยนใหม่เบิดยามตัวนี้ครับบ่ทันได้เปลี่ยนจักเทื่อตั้งแต่มาครับ
อันตัวเดียวเนี่ยแม่นบ่
แม่นบ่ทันได้เปลี่ยน
อืม
ทำงานก็ได้เงินหลายแล้วล่ะร้อยสองร้อยก็บ่เป็นหยังดอก
โอ้คุ้มค่าเลยล่ะครับ
แม่น แต่ว่าสายพานต้นนี้ผมเปลี่ยน กี่เส้นมา ออกจากต้นนี่เส้นที่สามครับนี่
อืม
ในปีหนึ่งเปลี่ยนสามเส้นนะครับนี่
เปลี่ยนเส้นที่ที่สามแล้ว
ถ้ามันดัง มันดังบ่ประทับใจแล้วมันอีดีหลายอันแถวพวกนี้ครับนี่
อืมเปลี่ยนเลย เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเลย มันก็
โมโห
มันย่านแล้วมันก็เฮ็ดให้ได้ชาร์จนี่มัน
อืมเออ ทำงานบ่ค่อยเต็มที่ปานใดเนาะ
แมนแมนมันสิชาร์จไฟเข้าหม้อบ่เต็มที่นะ
อืม
บ่ค่อยดีนำนะ
โอ้ยจอดไว้บักดนหนึ่งมาสตาร์ทบาดเดียวติดนี่ก็ถือว่าโอเคนะครับพี่น้อง
แมน
ถ้าปกติบ่คันรถจอดเดือนหนึ่งสองเดือนน่ะบ่เอียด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 อยู่หั่นแหละ แต่ว่า ว้าก็ถือว่าโอเคอยู่ดอกครับพี่น้องเอ้ย สตาร์ทจึ้งเลยบาดเดียวเลยบ่ต้อง มาลีลายากเลย
โอ้ยว่าสิไปเอาเหล็กหูบึงก็บ่ได้ว่าเนาะ
โอ้ย
แม่น้ำท่วมหูบึงฮะเหรอบุนี่
เห็นไว้ว่าสิไปเอาเลขว่าซิติ โอ้ย โอ้เข้าท่าอยู่ดอกครับ ถือว่าผ่านนะ ระบบหางระบบ ใบมีดหางก็ถือว่าโอเคครับพี่น้อง อภัยได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อ
นี่ครับคันผู้ใดกำลังนี่เฮ็ดบ่จอดจังซี่นะครับเด้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์ หรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับนี่
ว่าหลังคารถฟอร์ดมันสูงครับเฮ็ดแบบนี้ครับนี่
อืม
ว่าโล่งจอดรถมันต้องหลังคาสูงไว้นะครับเด้อ เดี๋ยวพ่อใหญ่นายมีอุปกรณ์มาหลายๆพ่อใหญ่นายก็สิต่อไปอีกครับนี่
อืม เอาอุปกรณ์มาไว้นี่เลยว่าติข้างๆนี่ล่ะ
บ่แน่นะครับเนาะคันปีหน้ากำไรดีอาจจะไปจัดมาอีกครับคันหนึ่งเป็นสองเผาแล้วครับนี่
เบ้ย
บ่ต้องว่าเผาเดียวเผาหยังหรอกครับมันนี่มีสองเผาไว้แก่เจ้าของก็ได้ครับผม
จัดเลย
เออคันหนึ่งติดลมคันหนึ่งก็เออโอเคว่าซั่น
เป็นเป็นครูไปเลยเนาะ
แม่นยังมีล็อกจอดอีกอยู่ครับ
<coughs> โอ้ย
พอใหญ่นายก็สิต่อมาอีกอยู่ครับนี่ ต่อล็อกนี่ละ
โอเคเลย โอเคเลย
ครับ
เดี๋ยวคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับ
ครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม